สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม 2567 เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีลักษณะอากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ จะเป็นที่อากาศผิวพื้นนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และมีร่องมรสุมนะคะพาดผ่านบริเวณภาคใต้ค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมค่ะตรวจพบกลุ่มเมฆหนาแน่นอยู่บริเวณทะเลอ่าวไทยค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรนะคะตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะอยู่บริเวณชายฝั่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนภาพเรดาร์สทิงพระนะคะตรวจพบนะคะกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันค่ะอยู่บริเวณในทะเลอ่าวไทยค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 33.6 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ 22.6 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาเช่นกันค่ะ ปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่ 7 โมงเช้าของเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะคะฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะวัดฝนสูงสุดได้ 44.3 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร พยากรณ์อากาศว่าใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะ บริเวณนะคะจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะฝนจะอยู่ที่40% ของพื้นที่ค่ะส่วนจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยนะคะนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะก็จะมีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60% ของที่อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-26 องศาเซลเซียสต่ำสูงสุดนะคะอยู่ในช่วง 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเรามาดูคลื่นลมในอ่าวไทยนะคะก็จะเป็นลมแปรปรวนค่ะความเร็วลมอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรแต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ประกาศเตือนนะคะฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกฉบับที่ 6 ค่ะมีผลกระทบจนถึงวันที่ 14 ตุลาคม 2567 นะคะเนื่องจากร่องมรสุมนะคะพาดผ่านอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามันค่ะทำให้บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะคะก็ยังคงมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะก็ขอให้ระวังนะคะอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้พื้นที่เสี่ยงภัยเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะอาจจะเกิดน้ำล้นตลิ่งและก็ดินโคลนถล่มในพื้นที่ที่ลาดเชิงเขาด้วยนะคะขอให้ชาวเรือค่ะเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ เรามาดูคาดหมายนะคะสภาพอากาศช่วง 7 วันข้างหน้าค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตอนบนค่ะตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาไปจนถึง 20 ตุลานะคะก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่40% ถึง 60% ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตอนล่างนะคะตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาไปจนถึงวันที่ 20 ตุลานะคะก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60% ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ เรากลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน